บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรดาในห้อยที่เพิ่นนำงัวเข้า บางทีในห้อยที่เพิ่นบ่มีของมาเพิ่นก็ต่อรองกันนะครับนี่ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ ก่อนที่ไทยบ้านที่เขามาเบิ่งนะครับ ถ้าเพิ่นถือ ใจเพิ่นอีต่อกันนะคุณพ่อเนาะครับได้ราคากันก็ เพื่อได้กำไรได้หาได้สิบไปครับในห้อยก็ได้ เป็นวิธีในห้อยนะครับ ห้อยท้องหล่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำกัน มื้อนี้เจอกันที่ไหนครับ
นี่เจอบ้านหนองบัวขาวครับ
บ้านหนองบัวขาวหรือบ้านข่าวเนาะ
ครับ
ตำบล ถ้าตำบลข่าวนี่ตำบลชีร้องนะครับถ้าบ้านข่าวก็คือเป็นอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะ
เอออำเภอบ้านเข้า
มื้อนี้เจอกันวันพุธที่เท่าไหร่ครับ
ครับวันพุธที่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ครับ
ตลาดนี้เพิ่นมีทุกมื้อใดครับ
มีวันพุธกับวันเสาร์ครับ
พุธกับวันเสาร์
ครับ
มื้อนี้ของยังเข้าหลายนะมื้อน่ะ
มื้อนี้หัวเข้าหลายครับ
หัวเข้าหลาย
ครับ
ของห้อยท้องรอนี่ขายหมดแล้ว
ขายแล้วครับขายหมดแล้ว
เป็นในราคางัวเป็นในราคางัวอาทิตย์นี้ครับว่าให้ฟังนะ
ราคาที่นี่ ก็ ดีอยู่นะครับแต่ตัวอ้วน
ตัวอ้วนนะเตี้ย
ครับ
เป็นงัวยังครับขายดีอ่ะ
งัวเนี่ยครับ
งัวเนี้ย
ครับ
อ๋อครับราคาได้ขยับขึ้นสมมติว่า สัปดาห์ที่แล้วราคาสมมติว่าหมื่นหนึ่งอาทิตย์นี้ได้ครับขยับขึ้นบ่
ขึ้นประมาณพันหนึ่งครับ
ขึ้นมาพันพุ่นเลย
ครับ หัวลูกรอ
งัวยังขึ้นหนึ่งงัวเนื้ออยู่ครับ
งัวเนี่ย
งัวเลี้ยง
หัวคุณก็ขึ้นครับ
งัวเลี้ยงเนี่ยครับ
หัวเลี้ยงนี่ ทำเข้าอยู่
โอ้งัวเลี้ยงราคายังบ่ขยับปานใด
ครับ
นั่นแสดงว่าที่เริ่มขยับเนี่ยจีครับ
ครับผม
สัปดาห์นี้นะ
น้อยนึง
อ๋อ อันนี้ก็ห้อยทองหล่อแล้วเป็นในห้อยเลยครับแล้วเดินสายทุกเมื่อมื่อนี้ได้ไม่ใช่โตมื่อไหนครับ
ได้มาตัวนึง
ขายเบิดแล้ว
ครับ
หมานด้วยเนาะ
ครับ
ขอบคุณอะไรเขาทองหล่อขอบคุณอะไร
ขายสีดำ
มาเจอห้อยอิ่มอยู่ ด้านหน้าตลาดห้อยอิ่มสวัสดีครับ ห้อยอิ่มนี่มาจากเทพารักษ์
ครับผม
นครราชสีมานะครับ ได้งัวมาหนึ่งโขมแล้วแม่ลูกนอนบ่ ตอนนี้พี่น้องกำลังเลี้ยงอยู่
ครับ
ครับ เขาเป็นลูกแรกใช่ไหมนะครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอ๋อแต่ว่าลูกนี่เป็นสีขาวเนาะ
ครับ เพราะมันขาวครับ
พอพ่อมันขาวขาว ครับ แต่ผมไม่ได้เบิ่งภาพรวมพ่ออิ่มเปิดไว้เท่าไหร่คมนะ
เปิดไว้ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกพี่น้องกำลังต่ออยู่ มีโอกาสได้ขายอยู่ครับให้พี่น้องเบิ่งภาพรวมก่อน ตอนนี้อยู่บ้านมีอีกบ่ครับงัวเลี้ยงงัวอย่างไง
มีครับ
มี
ครับ
โอ้เอ้า
มีประมาณ เกือบสามติ๊บแล้วครับ
งัวน่ะนะ
ครับ
เป็นฟาร์มด้วยดิครับ
ครับ
เป็นงัวเลี้ยงทั้งหมดเลย
ครับ
ก็เลี้ยงก็มีขุนก็มีเนื้อก็มี
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวบ้านให้อิ่มอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านวังเยทองครับอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ดห้าสองสามสี่สองครับ
ครับ ห้อยอิ่มมาจากเทพารักษ์แล้วพวกเพจได้มีว่าเพื่อพี่น้องอยากทักทายพูดคุย
มีเฟซครับ
อ่ะซื้อไหนครับเพจอ่ะ
ทวิชัยชวนขุนทดครับ
ภาษาไทย
ครับผม
พระวิชัย
ททหารวอแหวนตรีชอช้างไม้อากาศยอยักษ์ครับ
แล้ว
ชวนขุนทดครับ
อะไรนะ
ชวนขุนทด
อ๋อชวนขุนทดตรงตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ห้อยอิ่มพี่น้องกำลังต่ออยู่
ครับ
ให้มันหมานเด้อให้มันหมานครับ
ครับ
ลูกเป็นลูกสาวนะครับ หัวโล้นธรรมชาติพุ่นเนาะนี่ไหม โล้นธรรมชาติโอ้ยเอาเอาเอาฝ้าวเด้อครับเดี๋ยวพี่น้องมาญาติเอาก่อน <laughs> งามของเราอยู่
เริ่ม
ห้อยจ้อยว่าสูงเท่าใดน่ะ
โอ้ยบ่เกินร้อยสามสิบหรอกครับจังเครับ
เนาะ แต่ว่าเนื้อหนังกับพอพานของเราอยู่นะครับกับหัวโล้นเนาะหัวโล้น
ยางเก่งก็บ่เกินร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืมเอาห้อยจ้อยบ่เห็นหน้าโดนมาแล้วมื้อน่ะดีครับ หลายทั้งที่อ้อยพี่เนี่ย
ครับ
เฮ็ดหลายทั้งเตี่ย
ครับ
อ้อยกำลังมีราคาเนาะห้อยจ้อยเนาะ
ครับผมครับ
พ่อห้อยสวัสดียามมื้อเช้านะครับเด้อ มื้อนี้ได้งัวเลี้ยง อ้าวคือเขาท่าเติบเหรอครับเนี่ย ลาตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงบ่ครับเนี่ย
หมูเลี้ยงครับ
เลี้ยงอีหลานี่หัวโล้นเด้อครับเด้อนี่
โล้นตัวนั้นก็เลี้ยงกันแล้วนั่นน่ะ
อ่าเดี๋ยวถามอีหลานี่ก่อนเนาะนางนวลนะ ตอนนี้ก็ท้องบ่ครับเนี่ยคือเป็นทรงใหญ่ๆท้องเขาอะ
เขาก็ว่าทับมาแล้วละ
ลูกแรกหรือลูกสองครับ
หัวท้องสองแล้ว
ท้องสอง แล้วหัวโล้นเนาะแล้วหัวโล้นแล้วก็เลยอยากเบิ่งทรงอันนี้แน่ผมสูงที่ร้อยเท่าใดพอห้อยว่าเอา สี่สามสิบห้าขึ้นเนาะ
มันร้อยสามห้าขึ้นไป
เนาะ
บ่ฮอด
สี่บ่ฮอดหรอกครับเนาะ
บ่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 ฮอด
ห้อยเปิดเท่าใดครับ มองอยากได้
เอาว่าไว้สามสิบแปด
นางนวลนะ
ครับ
สามแปดได้ครับแต่ที่นี่เบิ่งนางหู นางหูตัวนี้นี่เป็นอะไรครับนะ เป็น เลี้ยงกันบ่ครับ
เลี้ยงเลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยง
ติดหูนะครับเนาะ
ตัวนี้ผิดหูลูกทบหน่อยนึง
เออเขามีอาการหรือยังครับเขาขึ้นหรือ
ทับแล้วทับแล้ว
ผสมผู้ใดให้เราพ่อห้อย
มันทับตัวไว้ด้วยทับอยู่บ้านเราไว้
ได้อย่างเดียวแล้วครับ
ได้สองเดือนกว่าแล้ว
เท่าใดพ่อห้อยเปิดไว้เท่าใด
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบ สามสิบแปด
อืมมองเปิดแล้วนะพ่อห้อยเนาะ
เปิดไว้
ต่อรองได้เลยครับเด้อนะมาพ่อห้อยขอเบอร์ครับมาผมเคยได้เบิ่งภาพรวม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองห้าศูนย์ศูนย์
ครับ
สี่สี่ห้า
พ่อ
หมาย
ไออยากบ้านไหนพ่อ
บ้านเราครับบ้านเรา
บ้านเราเนาะบ้านเราบ้านเราพี่น้องเคยโทรหาพ่อเราด้วยครับเด้อ เราได้มาสองสาว สองสาวเครื่องดำทั้งสองผู้ด้นน่ะพ่อห้อย ท่ายดีเนาะ ท่ายดีทั้งสองนะครับแล้วเครื่องดำ
ตัวนี้ตัวนี้ท้องสาวนะตัวนี้
อีหลานี่ท้องสาวด้วยครับเนี่ยอีหลานี่สูงร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ได้ครับร้อยยี่สิบ
นะ ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับแต่ว่าติดหูน้อยนึง
ครับหูกระทบหน่อยนึง
ครับ ครับติดหูได้มานิดนึง กับไอ้
แข้งขาดีบ่มีปัญหา
อ๋อ แข้งขาดีเนื้อหนังดีของเราอยู่
เรียบดีแข้งขาดี
ครับครับ เสียดายว่าได้ลงรถครับแต่ว่าห้อยเรารับประกันด้วยครับเด้อนะครับ
มึงเมียมึงก็รู้เมียมึงเหนียวๆออกติดได้ตาม
พูดละครับเนื้อหนังแล้วอ่ะครับ พ่อร้องครับ
ครับผม
บัดดีนะพ่อเด้อ
ครับ
มาพ่อมา ได้งวงงามมาได้หมดเนี่ยพ่อ เอาพ่อประวัติเขาครับ
เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับ
แจ็คพอตร้อยล้าน
ครับหัวที่เขาสองปี
อืมแม่เขาเด้อ
แม่เขาเป็น ไอ้ลูกไอ้ บะมันไทยไง
เออ
ครับผม
อ๋อพี่น้องกำลังต่ออยู่
เออครับเรากำลังหายอยู่
เออความสูงเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
เอ้า
ร้อง
ที่บ่ร้อยห้าสิบอยู่หรือ
อืมสี่พันนะพ่อเนาะแต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ด
ครับ เขาบ่ได้เฮ็ดครับผู้เฒ่าหัวผู้เฒ่า
เขาเขาบ่ได้เฮ็ดอ่าอ่าเครื่องดำดีเนื้อหนังเนื้อหนังพัน
หัวแม่แม่ได้มันขึ้นได้ขึ้นสองมือ โทรหาหมอแล้วหมอบ่ว่างแล้วบ่ได้เราบ่ได้ครับเนี่ย
ก็รอรอรอต่อไป
รอรอบต่อไปยี่สิบ
เออคุณพ่อเปิดเท่าไหร่
ผมเปิดไว้ที่สิบเจ็ดครับ
สี่เกตราคาลมทรงนะพ่อลองน้องครับนะ
ครับผม
แล้วก็ต่อรองได้
ต่อรองได้
เดี๋ยวผมก็ค่อยได้เก็บภาพรวมมาขอเบอร์ครับมา
ชมเชลได้เนี่ย แปดเจ็ดครับ
ครับ
สองหกสองห้า
ครับ
เจ็ดศูนย์สี่ครับ
พ่อร้องหนุ่มขาวเนาะ
แมน
พ่อร้องมันๆนะพ่อร้องนะ
ครับ
พ่อร้องมัน
จะไปต้องมือเฮ็ดนั่นได้แม่เนาะขายงัวแม่ ลูกคือหมักคืออยากขายได้แม่เนาะเอาว่ามา เอาซ้ำนี่ซะไปวางเสีย
มันมีอยู่ห้าร้อยแม่ให้นะนะ
เอาซ้ำนี่ซะไปวางเสียว่าว่างั้นสามขอห้าร้อยเท่าไหร่เอาสองพันห้าไป
เอาเอา
นั่นล่ะไปหา มันบ่เป็นมาขายง่ายเดี๋ยวนี้
เอาเงินไปใส่เนาะพ่อห้อยเนาะ
เออ
เอาเงินไปใส่ไปหาไม้กำไรอ่ะ
เออเราได้อยู่เราหักกึ่งกล้ามด้วยหรอกเพราะว่าหัวเราก็ดีเติบ
เมื่อเรางามของเราอยู่ครับ
เอาสองพันห้า
แค่แม่นก้อนอันนี้ก็บ่ได้เนาะพ่อห้อยเนาะราคานี่
บ่ได้หรอกคันมันดิช่วงนี้บ่ได้
หัวงามของเราด้วยครับ
ว่าถ้าห้าหกเจ็ดพุ่น
แต่ว่าเราจะได้ขายอยู่ด้วยครับเนี่ยเพิ่นต่อกันแล้ว
ขายได้ขายบ่ดีดอกเพิ่นต่อแล้ว
เพิ่นต่อกันแล้วครับขากันยุบไปจากบาทแล้วครับเนี่ย ขากันยุบไปจากบาทถ้าเป็นพ่อห้อยนี่ก็ไปแล้วป่ะเนี่ยมาที่
บ้านเขาสองพันห้าจัง
ห้อยว่าดีได้ครับเด้อ
ครับ
ได้มามื้อนี้หนึ่งโคมเนาะแม่นบ่แม่ลูกบ่ครับ
ครับแม่ลูกครับ
บักลา
ปลา
บักลาแต่นี่จากเดือนแล้วเนาะน่ะสี่ห้า
แปดเดือนเหรอครับ
เตี้ยโอ้โหบักลานี่แปดเดือนแล้ว
ครับผม ครับมีใบเกิดใบยังซึ่งแม่
ฮะ มียี่ห้อบ่เลยครับน่ะเป็นลูกสายผู้ใดครับ
เป็นลูกของเคอรี่ครับ
เคอรี่
ครับผม
โอ้
เคอรี่
แต่ว่าพูดถึงสวดทรงเนี่ยหนังเขาโอเคพอได้ยินเนาะ
ครับครับได้อยู่ครับ
มามาคุยแม่เขาห้อยมา
แม่มันเนี่ยท้องได้เกือบห้าเดือนแล้วนะครับทับซีไว้ไว้ครับเนี่ย
อ๋อนี่ก็ผสมใบอีกผสมยี่ห้ออีก
ครับผมครับผม
แล้วพันจากตัวแล้วครับห้อย
ตัวที่สามในท้องเลยครับ
ตัวสามขาท้อง
ครับผม
เขาเอิ้นสียังครับ
อืมสีปักตาลสุกไปท่านบอก
เนาะมันก็ออกเป็นเทาๆเข้มๆดำๆเนาะ
ครับผม ครับท้องเข้มดำๆสีหมอก
อ๋อตัวที่สองในท้องบอกครับตัวที่สาม
ไป ตัวที่สามครับในท้องครับ
ตัวที่สามครบสูงห้อย
ผมสูงร้อยสามสิบอยู่ครับแม่มัน
อ๋อราคาได้น่ะ
ครับ ราคามันว่าสามสิบเจ็ดนะครับสามหมื่นเจ็ดพันครับ
สองตัวนะครับนะ
ครับผมครับ
เป็นล้อมล้มทรงนะห้อยเนาะ
ครับผมครับได้ครับ
แล้วก็ต่อรองเลยเลยครับเด้อ ห้อยมาได้ใส่ครับ
มาจากหนองบัวระเวครับ
มาขอเบอร์ครับผม
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองห้าแปดเก้าหกเก้าหนึ่งครับ
ห้อย
ห้อยสมพรครับหนองบัวระเว
ห้อยสมพรนะวันนี้ก็ให้หมานได้ห้อยเด้อ
ครับผม
พี่น้องเคยโทรหาเราเด้อครับเด้อนี่เอาไปเลี้ยง
ครับงัวเลี้ยงครับ
บักลาเนี่ยเอาไปขุนไว้อยากเลี้ยงจากเดือนนึงก็มีโอกาสได้กำไร สามร้อยห้าร้อยอยู่แล้วห้อยเนาะ
ครับ ครับครับมันส่งลูกดีนะครับแม่แม่งัวตัวนี้
อืมแม่นอยู่ ราคาก็ต่อรองเราเอาครับ
ครับครับเราลองได้ครับคุย
ผู้ทุนบ่หลายนะห้อยเนาะ
กันครับผมครับ
ผู้ทุนบ่หลายได้สองตัวต่างหากแล้วก็ ในท้องแล้วทับไปต่างหาก
มีทองอีก
รับประกันตำหนิติโคน
ครับครับรับประกันทองรับประกันตำหนิทุกคนทุกอย่างครับ
อืมห้อยมันหมันนะครับเด้อ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณหลาย
ครับครับผม
พอพี่น้องเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยตอกเรามาจากคอนสวรรค์นะครับ ห้อยตอกบักอาลาหรืออีลาครับนะ
บักบักลาครับเดี๋ยวไล่ลูกอะไร
แล้วมีประวัติบ่ครับ
ก็ลูกพอเทียมเหรอครับ
ขอลูก ผสมหลอดเตี่ย
ครับผสมหลอด
อ๋อครับลูกละยืนขึ้นจากนอนได้แล้วเออลูกละ
เออลูกกันลูกบักลาลูก
ท่านใดน่ะเดือนนึงมาบ่ฮอดแล้วบ่ครับ
เดือนเดือนวันนี้นี่แหละครับ
โอ้เออหน้าตาหล่อเนาะห้อยตอกเนาะ อืมสีแดงดีเด้อครับเด้อน่ะแดงดี
ครับสีแดงดีครับ
แดงได้เมียได้พ่อพุ่นละนะ ห้อยตอกไอ้ลาตัวนี้ก็ผ่านจากตัวแล้ว
สามตัวนี่แหละครับนะครับ
สามตัว ความสูงเลยได้ครับ
สูงร้อย
สี่ถึงห้า
ร้อยร้อยสี่สิบขึ้น
เนาะ
ครับร้อยสี่สิบ
เนื้อหนังผ่านของเราเยอะได้ไหนอีลาเนี่ยครับนะครับได้ความสดอยู่เนาะห้อยตอกเนาะ
ครับสดอยู่ครับ
ลูกสามนี่ถือว่าสดอยู่ แข้งขาดีครับเครื่องได้ห้อยตอกเครื่องดำด้วยนะครับ
ครับเครื่องดำครับ
เครื่องดำ อ่ะให้พี่น้องเบิ่งเพราะนิดๆนะครับเบิ่งหลายว่าได้เดี๋ยวที่ ติดปัญหา น้องห้อยตอกเบิ่งหัวสาวน้ำกัน อีหลานนี่ก็เป็นบ้านๆเนาะให้ตอกเนาะ
ครับ
หากว่าได้เฮ็ดเขาด้วยครับนะเป็นงัวสาวอายุแล้วครับ เท่าไหร่อายุอ่ะปีกว่าบ่
ปีกว่าครับ
อีหลานนี่ก็ที่สูงร้อยสามสิบเนื้อหนังเขาทางเราอยู่ ให้ตอกเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สาวว่าสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดส่วนคมใหญ่ไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ผมใหญ่ว่าสามหาครับ
สามห้า นะครับต่อรองแนวให้ตอกเนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองในแม่ใหญ่สามห้าอีหลานนี่ยี่แปดเนาะให้ตอกเนาะครับ
ครับผมครับ
อ่าร้อยกิโลถอยเลยครับเด้อล้มทรง
ครับ
นะครับที่คอเบอร์ห้อยตอกมา
ศูนย์หกห้าครับ
ครับ
สองห้าสอง ห้าหนึ่งสามสองครับ
ห้อยตอกมาจากคอนสวรรค์หนาวบ่มื้อนะ
โอ้ยหนาวครับหนาว
เป็นช่วงเย็นๆเนาะบ้านเฮามื้อนะนะครับพี่น้องอย่าได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อสองตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงสองชุดนะครับโทรหาห้อยตอกแล้วรับประกันทุกอย่างห้อยตอกเนาะ
ครับหนาว ครับรับประกันทุกอย่างครับ
ครับตามเบอร์ที่เราให้เด้อครับเด้อ ห้อยตอกมันๆนะครับเด้อ
ครับผมครับ
อีหลานนี่ทรงลูกดีเนาะ
ครับลูกดีครับลูกดี
แดงดีครับนะ อืมเนื้อหนังดีของเราอยู่ ต่อเราเด้อคุณพ่อเด้อเนี่ย ลาตัวนี้เครื่องที่มีผ้าแดงน้อยนึงนะครับ
แม่ลูกกับแม่นางนั่นน่ะ แม่ลูก พันไว้เท่าไหร่บ่สามหมื่นหยัง แม่นางอีกต่างหาก
พาพี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อป่องมาจอดอยู่ท้ายตลาดเลยพ่อป่องครับ
เอ่อ ครับสวัสดีครับ
มาสวยติมื้อไหนมาได้จอดท้ายตลาดเลยมื้อน่ะ
มื้อนี้มาสวยกว่าเพิ่น
<laughs> เพิ่นอะไรมาจอดท้ายตลาดเลย
เออได้หัวชิวเลยมื้อน่ะ
กับเอาที่ละพ่อค่อยสะดวกสบายเนาะ
อ่า
ท้ายตลาดนะครับบ่มีคู่แข่ง
ครับ
ได้มาหนึ่งสาว
ครับหนึ่งสาว
หนึ่งสาวอีหลานนี่เป็นเมาแล้วประวัติได้คุณพ่อ
ประวัติกับพวกนั่นดอกครับผมมีอะไรดอก
แต่เนื้อหนังกับพ่อพันธุ์ของเราอยู่ ผมสูงที่เท่าไหร่เนาะนะพ่อป่อง
ความสูงประมาณร้อยสามสิบตัวครับ
อืมหูอยากขาดหน่อยนึง
ครับมันเป็นลำปีแต่น้อย
อ๋อลำปีดิพ่อ
ครับเป็นลำปีแต่น้อย
ไอ้หัวนี่แม่นอะไรนะครับเนี่ยแม่นแต่งหรือว่าธรรมชาติครับ
นี่แตงตัวครับ
ลูกผู้ใดบ่รู้ว่าที่พ่อ
ลูกมันจำไม่ได้
อ๋อ
มันก็มีใบอยู่ดอก
อ๋อ
ครับใบมี
มียี่ห้อ
ใบอยู่บ้านไม่ได้เอามา
พ่อป่องมาไล่สูงเท่าใดนะครับเนี่ย
หัวเนี่ยว่าสิ
อ่าร้อยสี่สิบถึงบ่พ่อหรือสามห้าขึ้น
สามสามกว่าครับมาถึงสี่
เนาะ สี่ก็ดีว่าถึงดีตรงนั้นพ่อเนาะ
ครับมาถึงดีดอก
ตีจากสามสิบห้านิดๆครับ
สามสิบกว่ากว่า
เป็นหัวสาวด้วยนะ
ครับหัวสาว
แม่เขาได้เนี่ยพ่อเป็นผู้ใดแม่เขานะ
แม่เขาอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นบามันนี่นะครับ
เนื้อหนังเราพานได้อีหลาเนี่ยเครื่องดำอย่างดีเลยครับเนี่ย
ครับ อืม
เขาป่องเปิดเท่าไหร่ครับเอาถามเลย
อยากได้สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
อ่า
เป็นราคาล้มทรงนะพ่อเนาะ
ครับ
กับต่อรองได้เลยครับเด้อ
อ่า
เพื่อพี่น้องอย่าเอาไปเลี้ยง
หัวเลี้ยงเหรอครับ
เพื่อ เพื่อถึงเวลาเขาติดสัตว์ผสมมาก็เพื่อได้กำไรนะพ่อเนาะ
ครับมันได้ใหญ่กว่านี้จะได้ ติดสัตว์อ่ะ
แมน ครับ มาพ่อป่องขอเบอร์ที่ไหนครับมา
เบอร์สิครับ
ครับ เบอร์เจ้าของกับเบอร์โทรอ่ะ
เอ่อศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
สามสามสี่ห้าหนึ่งสามเจ็ด
พ่อป่องจากหนองบัวขาว
ครับ
ได้งวงามมาหนึ่งตัวมั้ง
ครับผู้ใดมักผู้ใดชอบครับ
ค่อยโทรหาพ่อป่องแล้วเลยครับเด้อต่อรองเอาเด้อครับเด้อนี่
เออ ครับติดต่อเลย
ราคาเปิดดอกครับ
เออ มีใบอยู่ใบอยู่บ้านไม่ได้ออกมา
พอ เออครับครับครับ
จำไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ไม่ได้เลย จะหาตัวใบให้เลยล่ะ มาดอก อ่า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 เออ หน้าตาหล่อพวกเรา
หน้าตาสวยของเราอยู่พ่อห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อได้ยังมาเมื่อเนี่ย
ได้บักคูนะครับ
อ่าบางลานี่เป็นพ่อพันธุ์แล้วเนี่ยครับ
ครับพอพันครับพอพันก็ได้
เออ
หัวสามปีไป
สามปี
ครับ
นั่นแสดงว่าเขาตีมีผลงานแล้วหมอพ่อ
ผลงานแล้วเฮ็ดงานได้แล้วหูดี
ครับ เขาเป็นลูกผู้ใดพ่อ
มันบ่มีใจญาติบ่ได้บ่ได้ถามเพิ่นเพราะว่าไปซื้อมา
อืม อ่าสามปีแล้ววะที่ครับ
ครับสามปี
ร้อยเท่าไหร่พ่อเขาสูงร้อยห้าสิบขึ้น
ร้อยห้าสิบขึ้นครับร้อยห้าสิบร้อยหกสิบละ
พ่อเว้นเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสี่สิบสอง
สี่สิบสองราคาเปิดเลยครับเด้อต่อรองได้บักอีหลาน้อยเด้อที่ไหนผูกยี่ท้ายรถนะ
เปิด ที่ไรน้อยมันยี่สิบสาม
ยี่สิบสามล้มสูงนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมค่อยดูเบื้องภาพรวม มาพ่อเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดสองหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งห้า
พ่อเวียนจากคอนสวรรค์ที่พ่อบอก
คอนสวรรค์
คอนสวรรค์นะพี่น้องยังได้บักลา เป็นพ่อพันธุ์หรือว่าอีหลาน้อยไปเลี้ยงนะพ่อเนาะเอาไว้ดอมไว้เป็น
ครับ ครับ
ไว้ในคอกเลยครับเด้อก็โทรหาพ่อแล้วมันมาเด้อพ่อเด้อ
ครับ ผู้ดีนิสัยดีผู้ยาผู้หญิงเขาได้เบิดครับ
บักลาเนี่ยตีครับ
ครับ จับได้เบิดครับบ่มี
อืม
นั่น
อืมแต่งเข่ามาแล้วด้วยครับนะ
แต่งได้ครับ
นอกไปเดี๋ยวพ่อนอกดีป่ะนะ
นอกดีครับตั้งดีครับโจโก้เลย
ไข่แล้วก็ดีด้วยครับเด้อไข่คู่
อ่าครับ
ไข่คู่
เล็บดีเล็บดีมันมีตำหนิ
รับประกันเนาะพ่อเนาะ
การรับประกัน
อันนี้ส่วนหลาน้อยครับนี่
ครับ สองหมื่นสาม
ยี่สิบสาม ต่อได้หลายอยู่ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เครื่องดำอย่างดีพวกนั้นนี่นะ เครื่องดำ ภาพรวมมื้อนี้ของถือว่าเข้าหลายนะครับ ปกติทุกนัดรถที่บ่ได้จอดรถมาถึงท้ายตลาดนะครับมื้อนี้รถมาถึงท้ายตลาดแล้ว ส่วนราคาก็ถ้าเป็นงัวงามก็ยังพอไปได้อยู่นะครับงัวเลี้ยงงัวงามแล้วก็งัวเนื้อนะครับ ที่เพิ่นซื้อขายกัน งัวขุนตลาดนี้เป็นตลาดหลากหลายนะครับ ก็มีทั้งงัวเลี้ยง งัวขุน แล้วก็งัว งามก็เข้าบ้างนะครับเป็นบางสัปดาห์ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ติดตามรับชม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ